สวัสดีครับ FC รายการ e-tech Today ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มาพบกับพันธมิตรหลักของเรานะครับ ก็คือบริษัทเซ็นทรัลนะครับ ที่ได้รับเด็กโครงการ3มก็คือมีงานมีเงินมีวุฒิการศึกษาเพิ่มนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นพันธมิตรหลักของเราที่รับนักเรียนนักศึกษาของเราเข้าโครงการปีหนึ่งเป็นพันคนนะครับ หมายความว่าเป็นพันคนได้รับทั่วประเทศนะครับ วิทยาลัยเอกชนหรือวิทยาลัยภาครัฐสามารถจะเข้าโครงการนี้ได้เช่นเดียวกัน แต่เราก็ส่งได้ตามจำนวนที่เด็กเราสามารถที่จะเข้าโครงการนี้นะครับ เรามาพบกับ HR ใหญ่ของเซ็นทรัลนะครับว่าที่มาที่ไปโครงการนี้อย่างไร แล้วมาพบกับนักศึกษาของเราที่อยู่ในเซ็นทรัลนะครับว่าเขามีชีวิตเป็นอยู่อย่างไรมีรายได้อย่างไรนะครับ มาชมด้วยกันนะครับ เอาครับเดี๋ยวเรามาพบกับคุณอมรรัตน์นะครับ หรือคุณแอมเป็น HR ใหญ่ของเซ็นทรัลนะครับ
สวัสดีค่ะท่านผอสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้มา
<laughs> สวัสดีครับคุณอมรรัตน์ครับ นะครับ วันนี้ขออนุญาตคุยเรื่องโครงการ3มนะครับ มีทีมงานแนะนำเป็นใครบ้างครับ
ค่ะ
คุณอมรรัตน์ครับ
ได้เลยค่ะขออนุญาตแนะนำทีมงานก่อนนะคะเริ่มต้นจากตัวเองนะคะอมรรัตน์แซ่โคนะคะแอมค่ะก็เป็นหัวหน้าทีมของทางศูนย์บริการการศึกษา
ครับ ครับคุณ
Central Retail Corporation ของเรานะคะ
ครับผม
วันนี้มีลูกทีมมาด้วยอีก4คนค่ะก็ขออนุญาตเป็นน้องปานะคะ
ครับครับ น้องปลาครับคุณปลา
การค่ะ น้องปาวันนี้น้องปาจะมาพาไปที่ทางฝั่งของทางเซ็นทรัลนะคะแล้วก็จะมีทางคุณเก๋เกวลีค่ะ
คุณเก๋ครับ
ก็ คุณเก๋จะพาทัวร์ไปทางด้านของท็อปส์นะคะแล้วก็
อ๋อท็อป
จะมีน้องจอยเจริญนะคะก็จะพาไปทัวร์ของซูเปอร์สปอร์ตแล้วก็ปิดท้ายด้วยน้องเล็กของเราน้องฟางค่ะ
น้องจอย ซุปเปอร์สปอร์ตครับผม ครับผมโครงการนี้เป็นโครงการที่แบบมันที่มาที่ไปแล้วก็ถือว่าเซ็นทรัลเป็นพันธมิตรหลักของเราเดี๋ยวไปหาที่นั่งคุยกันดีกว่านะครับโอเคนะครับครับ
ค่ะ ได้ค่ะยินดีค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับ มาเอามาคุยเรื่องเราต่อดีกว่าโครงการ3ม
ค่ะ
<laughs> นะครับตอนนี้ตำแหน่งของคุณแอมนะครับตำแหน่งอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแอมก็คือผู้อำนวยการฝ่ายนะคะของศูนย์บริการการศึกษาบริษัท Central Retail Corporation ค่ะ
ศูนย์บริการทางการศึกษานะครับโอเคนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นตำแหน่ง HR แล้วกันเนาะ
อยู่ในฝั่งของ HR ใช่ค่ะ
HR แล้วครับเรียก HR ดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
ผู้ในการฝั่ง การศึกษาอะไรมันยาว โครงการ3มเนี่ยนะครับทาง e-tech ได้ทำความร่วมมือกับทางเซ็นทรัลนะปีไหนนะ
ถ้าแอมจำไม่ผิดก็ตั้งแต่ปี 2556 ค่ะ
5-6 ปีนี้65ก็9ปีแล้ว 9 ปีแล้วนะครับไปใหม่นี้อาจจะมีเด็กไม่มากเท่าไหร่แต่ปัจจุบันนี้ก็เป็นที่รู้จักของ
ใช่ค่ะ 9 ปีใช่ค่ะ
คนทั่วไปมากพอสมควรมันก็มีหลายรูปแบบนะครับทวิภาคีก็มีนะครับแต่ของเราเนี่ยเป็นโครงการ3มนะครับก็คือมีงานก่อน
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
มีเงินแล้วก็มีวุฒิเป็นความร่วมมือระหว่างวิไลก็คือสถานศึกษากรมการจัดหางานแล้วก็สถานประกอบการอันนี้เราพูดถึงเซ็นทรัลนะครับก็ทำความร่วมมือกัน3ฝ่ายขึ้นมาเป้าหมายหลักคืออะไร
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ จริงๆแล้วเนื่องจาก กลยุทธ์ของทางเซ็นทรัลเองอะค่ะเราต้องการที่จะสร้างบุคลากรของเราให้มีอนาคตเป็นกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนธุรกิจของ Central Retail Corporation ดีกว่าค่ะเพราะว่าหนึ่งเลยถ้าปกติเราการทำการ recruit คนหรือว่าการสรรหาคนบุคคลปกติเข้าไป เราก็เจอปัญหาในกรณีที่ว่าคนเนี่ยที่เรียนจบออกมาปุ๊บ
ครับ
ปรากฏว่าเขาก็ไม่ได้มีความรู้เราก็ต้องมีการสอนใหม่อยู่ดี
ต้องมา train ใหม่ว่างั้นเถอะ
ต้องมา train ใหม่เสียเวลาค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ยสู้เราเนี่ยสามารถที่จะสร้างน้องตั้งแต่ เป็นเยาวชน
อายุ 18
ใช่ค่ะเป็นเยาวชนก็คือทำความร่วมมือกับทางฝั่งของสถานศึกษา
18
เพื่อให้สถานศึกษาเนี่ยก็ดูว่าตัวเรื่องของเกี่ยวกับการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆ เหล่านี้สามารถที่จะเอามา adapt ใช้
อ๋อก็ให้มันสอดคล้องกับ
ใช่ค่ะ
สถานประกอบการได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเด็กที่เรียนก็คือเรียนสาขาการขายการตลาดนะครับสาขาการจัดการแบบนี้ขึ้นมา
ใช่ค่ะเอา อ่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็รวมถึงถ้าสมมุติว่ามีเกี่ยวกับองค์ความรู้ใหม่ๆ เช่นเทคโนโลยีเพิ่มเติมเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นธุรกิจดิจิทัลที่สามารถที่จะเอาความรู้ตรงนั้นน่ะมา adapt ใช้กับการทำงานได้เลยตั้งแต่เริ่มต้น
ผมเคยอ่านข่าวนะ
อืม
บริษัทเซ็นทรัลกรุ๊ปเขาบอกว่าเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยใช่เปล่า
พูดถึงแล้วตอนนี้เรามีคนอยู่ประมาณ70,000 คน
70,000 คนก็คือ
ใช่ค่ะทั้งในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
เป็นบริษัทอันดับหนึ่งยักษ์ใหญ่ที่สุดของเมืองไทยนะครับ
ที่เป็นธุรกิจ retail ใช่ค่ะ
ที่เกิด retail ขึ้นมานะครับทางเซ็นทรัลรับนักศึกษาเข้ามาโครงการ3ม.ขึ้นมาเนี่ยหมายก็ฝึกงานทำงานไปแล้วใครที่พอมีความรู้ความสามารถก็จะมี
ใช่ค่ะ
career path คือพัฒนาตัวเองขึ้นไปใช่
ใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าน้องที่มาจากโครงการ3มนะคะ เราพัฒนาน้องก็จริงๆน้องเท่ากับเสมือนเป็นพนักงานของเราอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของการเรามี training roadmap ในการที่จะดูแลน้องตั้งแต่เบื้องต้นนะคะ น้องมีการฝึกอบรมเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง แล้วเรามีการสอบเพื่อเลื่อนตำแหน่งทุกๆปี
ทุกๆปี
ใช่ค่ะ ดังนั้นเมื่อน้องเข้ามาปุ๊บเนี่ยค่ะจะถูก train ถูกการอบรม การอบรมตรงนี้ทางฝั่งของบริษัทก็จ่ายเป็นค่าเบี้ยเลี้ยงให้ด้วยนะคะ
อ๋อจ่ายเบี้ยเลี้ยงด้วยอ๋อครับ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าเหมือนกับว่าจ้างไปเรียนค่ะ
อ๋อแต่ว่าดีจังนอกจากที่ให้มาทำงานแล้วเนี่ยยังจ่ายค่าเทอมให้ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นที่เดียวที่กล้าการันตีค่ะว่า
การันตีว่า
เราจ่าย 100%ค่ะ
100% นะครับพอจบปวส.ปุ๊บเนี่ยทางเซ็นทรัลก็ไม่ได้มีข้อผูกมัดว่าไอ้ที่ทุนให้ไป2ปีเนี่ยจะต้องมาใช้ทุนเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริษัททั่วไปเนี่ยต้องมีเซ็นสัญญากันว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รับเงินมา
มีเงื่อนไขผูกมัดใช่ค่ะ
ผูกมัดว่าทำงานไปแล้ว2ปีอย่างน้อยต้องผูกมัดทำงาน2ปีหรือถ้าไม่ทำงาน2ปีทั่วๆไปนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ต้องจ่ายเป็นกี่เท่าของเงินที่ให้ไป
ใช่ค่ะ
แม้กระทั่งรัฐบาลเองรับทุนไปก็ต้องมีเงื่อนไขเหมือนกันแต่ที่เซ็นทรัลไม่มี
เซ็นทรัลไม่มี
ครับ
จบปวสเสร็จปุ๊บไม่มีเงื่อนไขผูกมัด แต่ถ้าน้องที่อยากจะอยู่ต่อ แล้วก็อยากจะรับทุนต่อในระดับปริญญาตรีที่สูงขึ้น ก็สามารถสมัครเข้าโครงการได้เช่นเดียวกันค่ะ
เรียนต่อจนจบ
เรียนต่อจนจบปริญญาตรีเซ็นทรัลก็สนับสนุนทุนการศึกษาให้
ปริญญาตรีขึ้นมา
100%เช่นเดียวกัน
ก็มีมหาวิทยาลัยอยู่กี่แห่งที่เข้าโครงการนี้
ก็จะมีที่มอเกลิกนะคะใช่ค่ะมีที่วลัยอลงกรณ์
มเกลิกครับผม องค์กรครับสองแห่งหลักๆนะครับว่าใครจะเข้าโครงการนี้ก็หมายความว่าสามารถเรียนจบปริญญาตรีได้หลังจากจบแล้วเนี่ยนักศึกษาเขาสามารถที่จะทำงานต่อได้เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะสองแห่งหลักๆนี้ค่ะ ทำงานต่อได้เลยค่ะ เพราะว่าสิทธิสวัสดิการทุกอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ที่เราเซ็นทรัลเองเนี่ยดูแลไม่ใช่แค่เฉพาะในเรื่องของการเรียนในเรื่องของการทำงาน แต่ยังห่วงใยในเรื่องของสุขภาพ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าน้อง3มเนี่ยเสมือนเป็นพนักงานของเราอยู่แล้ว benefit หรือว่าสิทธิสวัสดิการทุกอย่างที่ พนักงานเราได้อย่างไรน้องก็จะได้อย่างนั้น
ทุกปีมีการขยายการรับ
กิจการ
กิจการแล้วก็ขยายบุคลากรในการรับเพิ่มไหม
ใช่ค่ะ เราก็ขยายทุกปีนะคะอย่างที่เคยเริ่มต้นกับทาง e-tech เนี่ย ประเดิมเลยอ่ะในปี 56 เรารับอยู่ประมาณ 30 คน แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มเป็น100 คน 200 คน 300 คนนะคะจนปัจจุบันจริงๆแล้วตอนนี้ Central เองเปิดรับการให้ทุนเนี่ยปีละ 1,000 ทุน
วิไลใดที่เข้ามาโครงการนี้ก็ให้หมดนะครับของภาครัฐก็ให้เอกชนก็ให้เด็กเข้ามา
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
walk in มาก็ได้นะครับทางเซ็นทรัลเนี่ยนะครับเขาขยายกิจการทั่วประเทศมีเยอะมากเพราะนั้นอันนี้จะเป็นศูนย์รวมในการคัดบุคลากรเข้าไปทำงานตามที่ต่างๆนะครับทุกสาขาทั่วประเทศใช่ไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งอันนี้ก็ฝากประชาสัมพันธ์ให้กับทางผู้ที่จบป.6
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ปวช หรือจบปวส ทุกคนนะครับว่าถ้าจะเข้าโครงการนี้อาจจะเรียนต่อที่วิทยาลัยเดิมก็ได้นะครับเข้าโครงการนี้ทางคุณแอมก็สามารถที่จะติดต่อกับทางวิทยาลัยทุกวิทยาลัยได้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและเอกชนนะครับไม่ใช่โครงการนี้ทำเฉพาะ
ใช่ค่ะ
e-tech นะครับทำทุกวิทยาลัย
ใช่ค่ะ
นะครับยินดีแล้วก็ทางนี้ก็จะเป็นการสอบคัดเลือกนะครับถ้าบุคลิกดีพูดง่ายว่ารับแขกพูดจาคือเราต้องทำงานกับคน
ใช่ค่ะ สนใจในงานบริการ
ถูกใช่แล้วทำงานกับคน
ค่ะ รักในการบริการค่ะ
งานบริการขึ้นมาก็คิดว่า ทางเซ็นทรัลยินดีที่จะพัฒนาคนไทยเหล่านี้ให้สู่คนที่มีคุณภาพของสังคมและประเทศชาติต่อไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้องบอกก่อนว่า
ครับผม
Central Retail Corporation ของเราเป็นองค์กรของคนไทยที่อยากจะสร้างให้คนไทยแล้วก็ต่อยอดให้กับเยาวชนไทยของเราค่ะ
จะถามคุณแอมนิดนึงถ้าสมมุติว่าเกิดจะเข้าโครงการ3ม.นะครับนอกจากมาที่
ค่ะ ค่ะ
e-tech แล้ว
ค่ะ
ติดต่อคุณแอมได้ยังไงครับ
ก็เบื้องต้นค่ะโครงการ3มนะคะก็ทำความร่วมมือกับทางกรมการจัดหางานนะคะ น้องๆหรือผู้ปกครองที่ได้รับฟังรายละเอียดตรงนี้แล้วเนี่ยสนใจอยากจะเข้าร่วมนะคะก็สามารถที่จะ walk in เข้าไปที่กรมการจัดหางานทั่วประเทศนะคะช่องทางที่2ค่ะก็สามารถติดต่อที่ e-tech ได้โดยตรงนะคะหรือช่องทางที่3อยากที่จะติดต่อกับทางฝั่งของ Central Retail Corporation โดยตรงก็สามารถที่จะเข้าไปที่เพจของทุนทวิภาคี Central นะคะหรือว่าพูดคุยกับทาง inbox ก็ได้ค่ะ
เอ็นบอกคือเข้ามาในเพจแล้วกันแล้วบอกว่าขอคุยรายละเอียดแอดมินจะตอบให้เลย
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะพูดแล้วยังไม่เห็นภาพค่ะยังไงเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยขออนุญาตแนะนำน้องๆที่อยู่ในโครงการตั้งแต่เพิ่งเข้ามาในปีนี้แล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่มาปี
ใช่
64 แล้วก็อีกท่านหนึ่งที่ เรียนจบปวสแล้วแล้วก็ต่อปริญญาตรีของเราเรียบร้อยแล้วแล้วจบปัจจุบันนี้มีอนาคตอะไรเป็นอย่างแบบไหนนะคะครับ
ทั้ง 3คนนี้เป็นนักศึกษาโครงการ3ม.
ใช่ค่ะ
เรียนกำลังเรียนที่ e-tech ทั้งปี1ปี2แล้วก็จบไปแล้วเรียนจบปริญญาตรีขึ้นมา
ใช่ค่ะ เป็นศิษย์เก่าของ e-tech เลยนะคะ
อ๋อครับอันนี้ท่านผู้ชมจะได้ชมและรับทราบว่าเด็กโครงการ3ม.นั้นเขามีชีวิตอย่างไรทำงานอย่างไรแล้วก็มีรายได้อย่างไรบ้างจบจากจังหวัดได้นะครับไปชมกันนะครับ
ค่ะ
อ่ะคุณปา
ค่ะ
เด็กอีเทคก็เด็ก3มนะ <laughs> มาอยู่ที่เซ็นทรัลเป็นไงบ้างดื้อไหม
ตัวน้องๆเองก็มีบ้างค่ะเป็นธรรมดาของวัยรุ่นหัวเลี้ยวหัวต่อ
ก็นึกไม่แต่นึกถึงตัวเองอายุ18บ้างไหม
ใช่ค่ะโหใช้ได้อยู่นะคะผอ.ค่ะ
<laughs> ตอนนั้นน่ะเปรียบเทียบกับตัวเด็กเนี่ยคุณปากับเด็กใครดื้อกว่ากัน
ปาว่าตอนนั้นปาไม่มีโอกาส
ไม่อ๋อไม่มีโอกาส
นะคะ ด้วยอายุ18ตอนนั้นน่ะยังไม่ทันโลกเหมือนสมัยนี้เลยค่ะแต่เด็กสมัยนี้เก่งค่ะอายุ18 แล้วก็มีช่องทางมีโครงการดีๆเข้ามามากมายเลยค่ะ
อืม อืม มันอยู่ในโลกโซเชียลด้วยใช่ไหมเด็กๆเขาอายุ 18ขึ้นมาเขาจะรู้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพราะนั้นเป็นโอกาสของเขาคือเด็กเด็กโครงการ3มเนี่ยผมว่าเขามีโอกาสมากกว่าเด็กอีกหลายคนและหลายคนเขามีความรู้สึกว่าเขาจะเรียนอย่างเดียวแต่จบมาไม่รู้มีงานทำป่ะแต่โครงการ3มเนี่ยเปิดโอกาสให้กับคนที่เขาไม่มีโอกาสนะโอเคครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คนนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นเพชรน้ำหนึ่งเลยของ e-tech ค่ะใช่ค่ะคนนี้นะคะน้องฝนค่ะ
เพชรน้ำหนึ่ง โอเค เขาทำงานตำแหน่งอะไรดิ
เขาเป็น personal shopper ค่ะ
Personal Shopper มันคืออะไร
คือผู้ช่วย VIP สำหรับลูกค้าค่ะ
ตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่เคยรู้ว่ามีตำแหน่งนี้เลยนะ Personal Shopper
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือมีหน้าที่ช่วยดูแลลูกค้าใช่ไหมที่เป็นคนธรรมดาหรือ
ใช่ค่ะ
VIP
เป็นลูกค้าทั่วไปได้เลยค่ะ
ทั่วไปได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อครับอ้าวสวัสดีครับอันนี้ชื่อน้องฝน
ใช่ค่ะ
น้องฝนคือตำแหน่งนี้ Personal Shopper ที่จริงแล้วนะผอ.เนี่ยเดินห้างตั้งแต่เล็กจนโตยังไม่เคยรู้ว่ามีตำแหน่งนี้เขามีเฉพาะที่กรุงเทพหรือเปล่าหรือว่าห้างทั่วไปมี
จะมีเป็นห้างทั่วไปค่ะ ในส่วนของเซ็นทรัลและโรบินสันค่ะ
อ๋อเป็นท่าโรบินสันใช่ไหมหนูเป็นคนจังหวัดไหนลูก
เป็นคนจังหวัดพิจิตรค่ะ
ที่มาที่ไปยังไงถึงเข้าโครงการนี้นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง
ทุกๆหลังเลิกเรียนนะคะ ก็จะไปช่วยคุณแม่ทำงาน คุณแม่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ เหมือนทางทีมอาจารย์อิฐอะค่ะ บังเอิญไปทานอาหารที่ร้านพอดีค่ะ
อ๋ออาจารย์เขาไปทานอาหารที่ร้านแล้วหนูก็มาที่ร้านมา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ทำงานปกติค่ะ แล้วก็เจอกับอาจารย์อิฐค่ะ กับกรมจัดหางานค่ะ
อ๋อ
ท่านก็แนะนำในส่วนของการศึกษาต่อ
อาจารย์อีกก็แนะนำเรื่องโครงการ3ม
ใช่ ค่ะ
แล้วสนใจตั้งแต่ที่แรกเลยหรือเปล่า
ตอนแรกยังไม่สนใจค่ะ เพราะว่าด้วยความที่เรามีความฝันมาตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ว่าเราอยากเป็นผู้ช่วยพยาบาล พอเราลองไตร่ตรองดูอะค่ะ เหมือนด้วยฐานะทางครอบครัวด้วย แล้วก็ด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ มันอาจจะไม่สามารถทำให้เราอะทำตามสิ่งที่เราอยากทำได้
อืม
ก็เลยลองเข้าโครงการตามที่อาจารย์อิสราค่ะ แนะนำ โดยไปที่
ครูแนะแนว
กรมจัดหางานของจังหวัดพิจิตรค่ะ
เจ้าพิจิตรเลยนะครับก็มาทำงานตั้งแต่ปีไหนลูก
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ปี 59 ค่ะ
เรียนปวส2ปีนะครับอันนี้คือโครงการ3มนะครับที่เรียนด้วยทำงานด้วยที่อยู่ที่นี่6ปีเนี่ยเริ่มต้นครั้งแรกอยู่ในตำแหน่งอะไร
ใช่ค่ะ เริ่มต้นเลยก็คือจะเป็นพนักงานขายค่ะ แต่ว่าจะอยู่ที่เซ็นทรัลชิดลม
อ๋อ เมื่อปี59ช่วงแรกได้รับเงินเดือนเท่าไหร่
ประมาณ 10,000 ค่ะ จะมีสวัสดิการคอมมิชชั่
ทาง รายการมีอะไรให้บ้างทางเซ็นทรัลให้อะไรบ้าง
นค่ะ ให้ทุนการศึกษาค่ะ
ทุนการศึกษาคือพูดง่ายว่า
ให้สวัสดิการ
ให้เรียนฟรีนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่าคอมมิชชั่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีค่ารักษาพยาบาลค่ะ
การรักษาพยาบาล
แล้วก็มีวันลาต่างๆ ที่สำคัญมีตัวโบนัสประจำปีให้ด้วย
อ๋อมีโบนัสให้ด้วย
ใช่
ค่ะแล้วน้องจะได้ค่าเช่าบ้านด้วยค่ะ
นะครับ อ๋อได้ค่าเช่าบ้านด้วยนะครับ
ใช่ค่ะใน6เดือนแรก
ได้ค่าเช่าบ้านด้วยนะครับที่ผ่านมาก็สามารถจะมีเงินที่จะดูแลตัวเองได้แล้วเคยส่งให้ที่บ้านบ้างไหมคุณแม่บ้างไหม
ส่งให้ค่ะก็ส่งให้ทุกเดือนเลย
ทุกเดือนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับนี่เป็นโอกาสอยากจะบอกว่าเป็นโอกาสของคนที่ขาดโอกาสในชีวิตบางคนไปฝันอยากจะเรียนโน่นเรียนนี่ตามกำหนดครอบครัวก็มีปัญญาส่งให้แต่บางทีครอบครัวเราก็มีปัญญาแต่ว่ามันอาจจะติดขัดหลายๆอย่างนะครับปัจจุบันนี้ตำแหน่งคือ
ใช่ค่ะ
personal shopper หน้าที่ทำอะไรบ้าง
Personal Shopper ก็จะเป็นผู้ช่วยช็อปค่ะ
ถ้าสมมุติว่าผอ.เดินมาเนี่ยติดต่อยังไงบอกใคร
ก็จะมีเป็นเบอร์ติดต่อให้ค่ะหรือว่าสอบถามกับพนักงานที
หน้าขายอ๋อนะค่รับเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าถ้าเดินมาห้างเซ็นทรัลทั่วๆไปนะฮะบอกว่าขอพบกับคนตำแหน่ง
ประจำอยู่หน้าร้านได้
personal shopper ก็จะมีให้นะครับในห้างหนึ่งจะมีอยู่ประมาณกี่คน
ค่ะ ใช่ 2-4 คนค่ะ
2-4 คนแต่ว่าเซ็นทรัลเวิลด์นี้มีอยู่กี่คนคะ
ประจำตำแหน่งเลยค่ะจะมีอยู่2คนค่ะ
2 คนนะครับ
แล้วก็จะมีเป็นในส่วนของหัวหน้าแผนกอีกทั้งหมด14ท่านค่ะ
จบปวสแล้วจบปริญญาตรียัง
เรียบร้อย
อ๋อปริญญาตรีทางเซ็นทรัลส่งให้ด้วย
ใช่ค่ะเป็นทุนของทางห้างเช่นกัน
อ๋อแสดงว่าเรียนฟรีมา4 ปีแล้ว <laughs> เรียนฟรีมา4
ใช่ค่ะ
ปีนะครับเซ็นทรัลบอกว่าต้องใช้ทุนไหม
จริงๆไม่ต้องใช้ค่ะแต่คือเราก็เหมือนแบบทางเซ็นทรัลเป็นผู้มีพระคุณเราก็ทำงานอยู่ต่อกับเขาเหมือนแบบตอบแทนบุญคุณเขาอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใช้นะครับ ความหมายพอก็คือว่าใช้ทุนก็คือจะต้องมาผ่อนใช้ทุนทางเซ็นทรัลบอกไม่ต้องเพียงแต่ว่าขอให้เราเรียนจบแล้วก็ทำงานอยู่ที่นี่ถ้าไม่ทำงานลาออกก็ได้นะเขาก็คงไม่ว่าอะไรเพียงแต่ว่าน้องฝนมีความรู้สึกว่าเขาให้ชีวิตนะครับก็เลยทำงานอยู่ที่นี่ปัจจุบันนี้เงินเดือนประมาณจ้ะ
ค่ะ 25,000ถึง30,000ค่ะ
ประมาณเกือบ 30,000 บาทโอ้โห 30,000 บาทอายุ24โอเคเดี๋ยวพาไปดูวิธีการทำงานเราหน่อย
ใช่ค่ะ เบื้องต้นนะคะก็จะสอบถามความสนใจก่อนว่าวันนี้มีเป็นสนใจสินค้ากลุ่มใดเป็นพิเศษไหมคะ
อันนี้เป็นชั้นของผู้หญิงใช่ไหม
อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องสำอางเป็น sportswear ค่ะแล้วก็ด้านนี้เป็นสินค้าเซลล์ค่ะ
อ๋อ
จะมาจัดรายการโปรโมชั่นอยู่ก็จะมีทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของท่านผู้ชายเลย
ของผู้ชาย หมายความว่าในแต่ละวันหนูต้องรู้หมดเลยว่าอะไรเป็นสินค้าที่ลดราคาบ้างนะครับแล้วก็รู้ว่ามีรู้จักทุกแบรนด์รู้จักทุกอย่างหมดเลยสามารถตอบคำถามลูกค้าได้เลย
ค่ะ เราไม่ต้องรู้ทั้งหมดก็ได้ค่ะแต่ถ้าลูกค้าสอบถามมาค่ะเราก็ลงมาตรวจสอบให้ลูกค้าค่ะ
เดี๋ยวพอบอกว่าแต่ก็นูกางเกงยีนบอกได้ไหมมีกางเกงยีนยี่ห้ออะไรแนะนำบ้าง
จะแนะนำเป็นในส่วนของ top brand ที่ลูกค้านิยมเป็นส่วนใหญ่นะคะก็จะมีในกลุ่มของ Levi's ค่ะแบรนด์ลีค่ะ
แบรนด์ลี
แบรนด์อีวีสุค่ะ
อ๋ออีวิสุพอใส่อยู่นะครับ
ค่ะ
อีวิสุนั่นเป็นกางเกงยีนของแบรนด์ญี่ปุ่นแล้วอีวิสุที่นี่มีไหม
มีค่ะจะอยู่ที่ชั้น4นะคะอันนี้จะเป็นชั้น 2
อ๋อชั้น 4อีกที่หนึ่งโอเคแต่ถ้าเกิดอยู่ชั้น2แล้วผอ.บอกว่าจะอีวิสุหนูก็พาไป
ใช่ ใช่ค่ะ
บริการทุกที่เลยนะครับแล้วก็
ค่ะก็จะพาไป ก็จะดูแลตั้งแต่ในส่วนของโปรโมชั่นสินค้าแนะนำสินค้าที่สนใจค่ะอาจจะเป็นรูปแบบประมาณไหนค่ะแล้วก็จะดำเนินการเข้าเครื่องให้ด้วยก็คือถ้าสมมุติช้อปปิ้งมาเหนื่อยๆค่ะก็แนะนำเป็นนั่งรอที่แบรนด์ก็ได้เดี๋ยวน้ำฝนไปดำเนินการชำระเงินให้แล้วก็นำมาให้เซ็น
อืม อืม เคลียร์ให้หมดทุกอย่างเลยหนูอยู่มาที่นี่มา6 ปีแล้วนะครับคิดว่าจะย้ายไหมเนี่ย
ยังค่ะยังอยู่ที่นี่ต่อไปเรื่อยๆ
อยู่ที่นี่เพราะว่าการเจริญเติบโตก้าวหน้าทางด้านของอาชีพก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าหนูไปย้ายไปหนูก็เดือนเกือบ30,000ย้ายไปสตาร์ท15,000คงไม่อยากไปอ่ะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูอะไรต่างๆนะครับ ต้องขอบคุณน้องฝนมากวันนี้ถือว่าน้องฝนได้ทำงานและได้ขายของให้ผอ.ด้วยนะครับก็จะได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะได้บอกทางน้องๆนะครับว่าโครงการ3ม.นั้นมีประโยชน์กับตัว
ค่ะได้ก็ขอบคุณมากนะคะ
นักศึกษานะครับที่จบม.6 คนที่ยังขาดโอกาสก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันนะครับสามารถจะเรียนด้วยทำงานด้วยนะครับช่วงระยะเวลาแค่6 ปีเงินเดือนเกือบ 30,000 แล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีมีอะไรพูดกับน้องๆบ้างไหม
สำหรับโครงการนี้นะคะก็จะเป็นอีกหนึ่งโครงการนะคะที่เปิดโอกาสให้นะคะเป็นโครงการ3มมีงานมีเงินมีวุฒินะคะก็3มเลยตรงตัวค่ะโดยในส่วนของโครงการนี้ค่ะจะช่วยให้เราแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้เยอะเลยแล้วก็ทำให้เราอะค่ะได้รับโอกาสในส่วนของการศึกษาต่อค่ะโดยเราอาจจะกังวลว่าเราจะไปเรียนต่อที่ไหนดีและที่สำคัญเรียนจบมาแล้วอะ
มีงานทำไหม
เราจะทำงานอะไรดีใช่ค่ะอันนี้คือประเด็นสำคัญเลยเราจะต้องอายุเท่าไหร่เราถึงจะสามารถส่งเงินไปให้พ่อแม่ผู้ปกครองที่บ้านได้เหมือนเราเรียนไปด้วยแล้วเรามีงานรองรับด้วยคือเราไม่ต้องกังวลในส่วนนั้นเลยขอฝากโครงการ3มมีงานมีเงินมีวุฒิไว้ด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณฮะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณคุณปามากนะครับที่พาไปฮะพบกับน้องฝนซึ่งจะเห็นความเจริญเติบโตทางด้านของอาชีพแล้วก็ทางด้านของการงานเขาแล้วก็การที่เขาประสบความสำเร็จอายุแค่24 ปีเองนะครับต่อไปจะไปพบใครดีครับ
ต่อไปนะคะจะไปพบกับคุณเก๋ค่ะคุณเก๋นะคะ
คุณเก๋
จะดูแลในส่วนของท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตอ๋อท็อปนี่รู้จักเพราะว่าผมก็ช็อปประจำอยู่ครับครับโอเค
นะเป็นลูกค้ารายหลักแน่เลยค่ะผอเชิญค่ะ
ครับ ครับผมสวัสดีครับ
ขออนุญาตส่งไมค์ต่อให้คุณเก๋เลยนะคะ
โอเคคุณเก๋นะครับเดี๋ยวคุณเก๋จะพาไปไหนดีครับ
จะพาไปดูน้องๆค่ะที่ได้ทำงานในส่วนของบริษัทของท็อปค่ะ
ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับโอเคผมก็ใช้ประจำอยู่เพราะว่านึกอะไรไม่ออกไปหาท็อปดีกว่าซื้อของค
ใช่ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ
<laughs> รับครับโอเคครับมาพาไปเลยครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ผอต้องเคยรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับท็อปนี่เคยไปหาประจำเดี๋ยวให้ไมค์น้องแล้วกันเนาะชื่อน้องอะไรดิ
สวัสดีค่ะ ค่ะ น้องพับค่ะ
น้องทัพโอ้โห ได้ข่าวว่าเป็นดาว TikTok ใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> มีคนติดตามอยู่ประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้มีผู้ติดตามประมาณ 450,000 คนครับ
400,000 กว่าคนมีผู้ติดตาม400,000
ก็มีทั้งร้องเพลงแล้วก็ขายหน้าตา
หน้าตาไหนถอดแมสให้ดูนิดนึงไม่เป็นไรนี่หน้าตาดีหน้าตาอย่างนี้น้องทัพเป็นคนจังหวัดไหนลูก
จังหวัดนครพนมครับผม
มาเข้าโครงการ3ม.ได้ไง
ก็มีวิทยากรใช่ไหมครับที่ไป
แนะแนว
ในแนวที่
ใช่ครับแนะแนวที่โรงเรียนครับผม
จบม.6 มาโครงการเนี่ยได้ช่วยอะไรให้กับน้องทัพบ้าง
ก็ตอนแรกยังไม่มีทุนในการศึกษาด้วยครับแล้วก็
คือจบม.6 มาก็มีปัญหาเรื่องของการที่เราจะเรียนต่อบอกนิดนึงว่าระยะเวลาที่อยู่1
ใช่ครับ
ปีเต็มๆเนี่ยส่งเงินให้บ้านบ้างไหมเนี่ย
ส่งครับแล้วก็ออกรถด้วยครับ
ส่ง ฮะ
ออกบิ๊กไบค์ด้วยครับ
ออกบิ๊กไบค์ให้กับตัวเองหรือให้ที่บ้าน
ให้ตัวเอง
ให้ตัวเอง
ซื้อบิ๊กไบค์ให้กับตัวเองด้วยแล้วนะครับแล้วส่งเงินให้ที่บ้านยังไง
เดือนละ2,000 บาท
เดือนละ 2,000 บาทก็โอเคนะครับออกรถบิ๊กไบค์แล้วอายุตอนนี้แค่
ใช่ครับ
19 ปีนะครับปีหน้าจะจบแล้วก็คิดว่าเรียนต่อปริญญาตรีที่ทางเซ็นทรัลให้ทุนเรียนฟรีหรือว่าจะออกไปทำงานที่อื่น
ก็ว่าจะเรียนต่อครับ
เรียนต่อเซ็นทรัลก็ให้ทุนเรียนฟรีนะครับจนจบปริญญาตรี
มีทุนต่อระดับปริญญาตรีค่ะ
ปริญญาตรีอันนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่เรียนทุกท่านว่า โอกาสที่เป็นโอกาสของคนที่ยังขาดโอกาสอยู่ว่าถ้าสมมุติว่าตัวเองยังมีปัญหาเรื่องของครอบครัวนะที่บ้านอาจจะส่งลำบากนิดนึงบางทีความใฝ่ฝันทุกคนเนี่ยอยากจะจบม.6 ปุ๊บอยากจะเรียนต่อปริญญาตรี4 ปีแต่จบมาแล้วมีงานทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ตอนนี้จบม.6 แล้วมีงานทำเลยนะครับสามารถจะปีเดียวซื้อบิ๊กไบค์ให้กับตัวเองได้แล้วนะครับก็รายได้ก็คิดว่าคงทำโอได้มากพอสมควรนะครับ
ใช่
ท็อปนี่เฉลี่ยแล้วหนูได้เงินเดือนเท่าไหร่ลูก
13,000ครับผม
13,000นะครับ 13,000แล้วมีสวัสดิการถ้าเราไม่กินไม่เที่ยวไม่เล่นการพนันเงินก็เพียงพอที่จะดูแลผ่อนบิ๊กไบค์เลยก็ไม่ธรรมดานะเริ่มทำงานตั้งแต่กี่โมง
เริ่มงานของผมเป็นกะบ่ายนะครับเริ่มงาน11 โมงเลิก2 ทุ่มครับ
อ๋อกะบ่ายทำงาน 11 โมง
ใช่ครับผม
เลิก
2 ทุ่มครับผม
อ๋อ 2 ทุ่มก็คือห้างเลิกพอดีนะครับทำอะไรบ้างวันๆเนี่ยตั้งแต่
ใช่ครับ
11 โมงมาตอกบัตรแล้วทำอะไรบ้างลูก
ถ้าช่วง11 โมงถึงเที่ยงก็จะเป็นคัดผลไม้มา
อ๋อคัดผลไม้
ตัดแต่งครับผมออกไปหน้าร้าน
คัดแต่
แล้วก็หลังจากนั้นก็ทำป้าย
ป้ายติด
หาของหมดอายุใช่ครับ
อ๋อว่าอะไรหมดอายุอันไหนไม่หมดอายุ
ใช่ครับใกล้หมดก็เอามาลดราคา
อ๋อที่พอไปบางทีเห็นว่าอันนี้ลดราคาเซลล์พิเศษเพราะว่าอาจจะอีก
หมด
4-5 วันหมดอายุ 2-3 วันหมดอายุเป็นหน้าที่เราเป็นคนคัดโอเคแล้วอะไรอีกครับ
ใช่ หลังจากนั้นก็จะยืนตรงซุ้มผลไม้ชั่งของให้ลูกค้าหรือบางครั้งก็แคชเชียร์คนขายก็จะ
อ๋ อ งานหนักไหม
ไม่หนักเท่าไหร่
หนักก็เพียงแต่ว่าต้องยืนเขามีเวลาพักยังไง
มีเวลาพักของผมพัก3 โมงถึง4 โมงครับหนึ่ง
อ๋อ1 ชั่วโมง
ครับผม
ก็แสดงว่าทำงานประมาณ9 ชั่วโมง
ค่ะ
พักชั่วโมงหนึ่งทำงาน 8 ชั่วโมงก็ขอบคุณทางน้องทัพมากนะครับมีอะไรฝากน้องๆที่จบม.6
ใช่ทำงาน 8 ชั่วโมงค่ะ
แล้วกันนะครับว่าโครงการสม.นี้ยังไงบ้างเชิญครับ
ก็ฝากถึงรุ่นน้องที่จบม.6 นะครับที่กำลังหาที่ศึกษาต่อบางทีเราไม่มีทุนหรือว่ายังกำลังทรัพย์ไม่พอก็สามารถเข้าโครงการนี้ได้ครับอย่างผมก็ มีทุน ส่งตัวเองเรียนแล้วก็ได้ทั้งออกรถบิ๊กไบค์ด้วยครับ
ทุนเรียนเนี่ยคือเซ็นทรัลออกให้ ใช่ไหม
แบบ
เซ็นทรัลออกให้ฟรีนะครับตามที่ทราบแล้วว่าตั้งแต่ปวสถึงปริญญาตรีเซ็นทรัลให้ทุนเรียนฟรีอยู่แล้วในโครงการ3มนะครับขอบคุณน้องครับกับคุณเก๋มากนะครับนะครับโอเคครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ
คุณเก๋แล้วต่อไปเราจะไปไหนครับ
ต่อไปนะคะเราก็จะพาไปพบกับอีกท่านหนึ่งนะคะก็คือน้องจอยนั่นเองซึ่ง
น้องจอยน้องจอย
ใช่ค่ะซึ่งน้องจอยเนี่ยค่ะจะพาไปแนะนำในบริษัทนี้ของเรานั่นก็คือซูเปอร์แบรนด์ซูเปอร์สปอร์ตนั่นเอง
อ๋อซูเปอร์สปอร์ตครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณจอยครับคุณจอยสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยว
ใช่ค่ะมาเจอกันเลยสวัสดีค่ะ อันนี้น้องจอยนะคะ
จะส่งไมค์ต่อนะครับแนะนำตัวเองนิดนึงครับ
ผมจอยนะครับดูแลครับผม
อยู่ ครับบอกเลย
ดูแลทีมทวิภาคีนะครับดูเด็กนักศึกษาทั้งหมดเลยครับ
ดูแกนทวิภาคีที่เป็นงานหลักของทางเซ็นทรัลแล้วก็โครงการ3มด้วยนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
ก็มันมี2หลักๆก็คือโครงการ3มที่ทำกับ e-tech หรือทำกับกรมการจัดหางานนะครับแล้วก็ทวิภาคีกับวิไลของอาชีวะของการศึกษาไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนนะครับคือเซ็นทรัลเนี่ยทำหมดทุกวิไลไม่ว่าภาครัฐหรือเอกชนนะครับก็
กับวิทยาศึกษาและของอาชีวะครับ
น้องจอยจะดูแลทั้งหมดเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวพาไปไหน
ใช่ครับ พาไปดูน้องคือซุปเปอร์สปอร์ตครับ
ซุปเปอร์สปอร์ตชื่ออะไรครับ
น้องชื่อกอล์ฟครับ
น้องก๊อฟครับเชิญตามมาด้วยกันครับหาน้องก๊อฟนะครับสวัสดีครับ
น้องกอล์ฟ
สวัสดีน้องก๊อฟลูกอันนี้ชื่อน้องก๊อฟใช่ไหมโอเคนะครับ
ชื่อน้องกอล์ฟครับเนี่ยแนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับก็ไม่นิดนึงนะครับได้คุยน้องก๊อฟอันนี้จะเป็นคนสุดท้ายที่เรามาสัมภาษณ์นะครับของนักศึกษาโครงการสมน้องก๊อฟเป็นคนจังหวัดไหนลูก
เป็นคนจังหวัดยโสธร
เรียนปวสที่อีเทคโครงการสมจบไปยัง
ยังครับปีหนึ่งครับผม
อ๋ อเพิ่งเข้าปีหนึ่งแสดงว่า
ใช่
เพิ่งเข้าปีนี้ปีแรก
ใช่ครับ
นะครับเข้าโครงการนี้ได้ยังไง
โครงการนี้นะครับก็คือมีพี่ๆนะครับไปประชาสัมพันธ์ที่โรงเรียนครับใน
อ๋อหมายความว่าเพื่อพี่ที่ทำงานอยู่ของเซ็นทรัลหรือว่าของซูเปอร์สปอร์ต
ของพี่ในเครือเซ็นทรัลครับ
ในเครือเซ็นทรัลมาอ๋อปีนี้ปีหนึ่งทำงานมาแล้วนานเท่าไหร่
2 เดือนครับผม
2 เดือนนะครับได้เงินเดือนประมาณเท่าไหร่
เงินเดือนนะครับสตาร์ทที่22,000 บาทครับ
เฮ้ย
22,000 บาทครับผม
อุ้ยทำไมเยอะจัง
อันนี้รวมค่าคอมหรือเปล่าครับ
ใช่ครับรวมค่าคอมมิชชั่นนะครับ
อ๋อตกใจนึกว่าสตาร์ทเงินเดือนหมายความว่าเงินเดือนนางค่าคอมตอนนี้น้องก๊อฟได้ 22,000 อายุ18
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่นี่ไม่ได้คุยก่อนนะตกใจว่าเฮ้ยเงินเดือน 22,000 มากกว่าคนที่จบปริญญาตรีอีกนะครับอันนี้เป็นคำพูดของน้องก๊อฟที่คุยให้ท่านผู้ชมรับทราบนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่เด็กเขา ทำงานแต่ว่าเราต้องทำงานด้วยความอดทนขยันนะครับต้องสู้ทุกอย่างใช่ไหมครับทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
ของผมนะครับก็จะมีช่วยลูกค้าหาสินค้าครับแล้วก็ ขายรองเท้าแล้วก็เป็นแคชเชียร์ครับ
ขายรองเท้า แคชเชียร์เอาทำหลายอย่าง
แล้วก็
หลายอย่างเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ขึ้นเสื้อผ้าครับในการจัดเสื้อผ้าครับผม
จัดเสื้อผ้าคือพูดง่ายว่า
เรียนสินค้าใช่ไหม
คือเราไม่ได้ทำตำแหน่งเดียวว่าเอาวันนี้มีหน้าที่คือทำแคชเชียร์ก็ทำแคชเชียร์หน้าเดียวไม่ใช่อย่างนั้นนะครับหรือว่าไม่
ไม่ใช่อย่างนั้น
ได้เรียนรู้งานหลายๆอย่าง
ต้องทำงานทุกอย่างแล้วถ้าถามว่า20,000นี่ใช้หมดหรือเปล่าหรือส่งทางบ้านด้วย
ส่งทั้งบ้านครับด้วยนะครับผม
บอกได้ไหมเดือนเท่าไหร่
10,000 บาทครับ
โอ้
สุดยอดมาก
พ่อแม่ไม่ตกใจลูกให้10,000 บาทนะอันนี้แล้วเราเก็บไว้บ้างไหมหรือยังไง
ก็คือของผมจะเป็นให้ทางบ้าน10,000เก็บ 5,000 บาทครับ
ครับ เก็บ5,000 บาท
แล้วก็5,000 บาทในการใช้ชีวิตในระหว่างเดือนครับ
อายุ18ผมว่าความเจริญก้าวหน้า <laughs> ก็คงไปอีกไกลนะครับจบอีก2 ปีแล้วจะคิดว่าจะเรียนต่อปริญญาตรีไหม
ครับคิดว่าจะเรียนต่อครับ
แล้ว จะเรียน ในทุนของเซ็นทรัลไหมหรือว่ายังไม่แน่หรือยังไง
ทุนของเซ็นทรัลครับ
สรุปว่าเรียน4 ปีนี้ไม่ต้องเสียค่าเทอมเลย
ใช่
<laughs> คิดว่า4 ปีเนี่ยการเจริญก้าวหน้านะครับในด้านการงานของเขาเนี่ยก็จะเป็นระดับ
เราเป็น manager ต่อ
manager อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับก็ขอบคุณน้องก๊อฟมากนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างกับทางครับมีอะไรฝากน้องๆนิดนึงนะครับใช่ครับ
สำหรับน้องๆนะครับที่สนใจโครงการ3มนะครับพี่ก็จะบอกว่านะครับโครงการนี้นะครับเอื้ออำนวยต่อทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับได้ทั้งงานนะครับได้ทั้งเงินนะครับแล้วก็วุฒิการศึกษาครับโดยที่น้องนะครับไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มเลยครับสำหรับน้องๆที่สนใจโครงการนี้นะครับสามารถติดตามข่าวสารได้ที่เพจวิทยาลัย e-tech นะครับแล้วก็โครงการ3มครับผม
โอเคครับขอบคุณมากนะครับ ครับวันนี้ก็หมดไป1วันนะครับกับโครงการอะไรนะคุณแอม
โครงการดีๆนะคะเรียนฟรีมีเงินใช้ค่ะกับ 3ม Central Retail Corporation ค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่จะให้กับทางสมาชิก FC รับทราบนะครับอย่าลืมนะครับรายการ
ค่ะ
e-tech Today ของเรานั้นเปลี่ยนออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา1 ทุ่มตรงนะครับถ้าชอบรายการนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ